สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีโค้ชยอดแล้วก็ทางบ้านทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันในวันอาทิตย์นะคะ ตามที่บอกไว้นะคะ วันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคมวันนี้นะคะ วันนี้โค้ชยอดจะมาแชร์กับเรานะคะ ในเรื่องของการแสดงความรู้สึก ซึ่งจริงๆแล้ว ฟังดูเหมือนง่ายเนาะ แต่ว่าไม่ได้ง่ายเลยนะคะ เชิญโค้ชยอดเลยค่ะ
ครับโอ้สวัสดีครับเป็นยังไงบ้างทุกท่านครับวันนี้ฉากหลังเป็นน้ำเย็นสบายแล้วหวังว่าทุกๆท่านคงจะมีจิตใจที่เย็นฉ่ำเย็นสบายนะครับไม่ว่าอากาศข้างนอกความจริงของโลกมันร้อนขนาดนี้แต่ว่าทุกๆท่านสามารถจะเย็นได้นะครับคือมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่แบบโอ้โหโชคดีจริงๆเลยอ่ะคือสามารถจะสร้างอะไรทุกอย่างได้เลยซึ่งเขาเรียกเป็นโลกภายในนะเราสามารถจะจัดการความคิด จินตนาการอะไรทุกอย่างเราได้ตามที่เรา มีความประสงค์ที่จะทำเนาะสร้างขึ้นมาได้หมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดความรู้สึกหรือพฤติกรรมเนี่ยจริงๆแล้วเราเนี่ยมีอำนาจที่จะควบคุมได้หมดเลยนะ ไม่ว่าในความเป็นจริงแล้วมันมีบางจุดเท่านั้นเองที่ว่าแบบเราคุมไม่ได้เนาะอย่างเช่น หัวใจเต้นน้ำย่อยอาหารอะไรเงี้ยเราอาจจะคุมไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเรามาดูส่วนที่เราคุมได้แล้วว้าวมากอะครับ คุณโจ้คิดไหมครับว่าแบบเราสามารถจะเหมือนคนขับเครื่องบินหรือว่าแบบขับรถเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้หมดเลยชีวิตเราก็ถ้าหากว่ามามองในด้านจิตวิทยาแล้วเนี่ยนะยิ่งคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีแล้วเนี่ยโอ้เขามีวิธีขับเคลื่อนเนาะตัวเองยังไงกันเนาะเนาะมีความสงสัยตรงนี้ขึ้นมาแล้ววันนี้เราจะมาคุยกันว่าสิ่งเนี้ยมันมีที่มายังไงนะครับมันคือการจัดการความรู้สึกของตัวเองอย่างไรครับครูโจ้ว้าวไหมรู้สึกยังไงบ้างครับฟังหัวข้อ
ฟังดูยังเหมือนต้องมีอะไรให้หาคำตอบนะคะ
อืม
งั้นก็ ดูน่าสนใจนะคะ ที่เราจะได้สามารถเหมือนขับเคลื่อนชีวิตของเราเนาะ ตามที่อยากจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเหมือนกับขับรถได้เลยนะคะ อ๋อ งั้น ฝากโค้ชยอดช่วยแชร์หน่อยนะคะ ว่าทำยังไงดีบ้างคะ
ครับถ้าหากว่าเราขับรถไปนะข้างหน้าเนี่ยมันจะมีเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาเนี่ยเลี้ยวซ้ายคือความสุขเลี้ยวขวาคือความทุกข์ทุกคนจะเลี้ยวไปทางไหนตัดสินใจ แน่นอนเนาะทุกคนไปทางความสุขแน่ๆเลยนะครับดังนั้นไอ้เรื่องของความสุขเนี่ย จริงๆแล้วมันก็ยากที่จะมาบอกว่ามันคืออะไรเนาะแต่ว่าเอาง่ายๆเลยถ้าหากว่าถามกันซื่อๆเลยความสุขคืออะไรก็คือความรู้สึกดีไงนะความรู้สึกดีคือยังไงก็คือความรู้สึกว่าเรากินข้าวอิ่มแล้วแล้วก็แบบเจอเรื่องสนุกแล้วก็หัวเราะออกมาหรือว่าความรู้สึกดีก็คืออุ้ยเรารู้สึกได้รักได้สัมผัสกับสิ่งที่เราชอบ อะไรก็ตามเหล่านี้นะเป็นความสุขทั้งสิ้นเลยนะครับแต่ว่าคือณจุดหนึ่ง แล้วก็อาจจะมีหลายๆครั้งเลยที่ชีวิตเราเนี่ย ยังจะงงๆว่าเอ๊ะตอนนี้เรารู้สึกยังไงนะทำไมมันเหมือนไม่เห็นมีอะไรที่เป็นปัจจัยให้เราต้องมามีความทุกข์หรือว่าอึดอัดแต่ทำไมมันอยู่ๆก็อึดอัดขึ้นมาโดยเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะบางวันก็เอ๊ะรู้สึกมีความสุข มากๆเลยขึ้นมาอยากจะให้เป็นอย่างนั้นตลอดไปเลยแต่สักพักหนึ่งพอไปเจอสถานการณ์บางอย่างก็เอ๊ะกลับมาอึดอัดอีกแล้วนะมันก็มีหลายๆอย่างนะครับที่
อืม
ในหลักของจิตวิทยาแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้เราอาจจะไม่ได้เข้ามา ตระหนักรู้เนาะภาษาศัพท์ที่เป็นวิทยาการเรียกว่า awareness นะการที่รู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไรอยู่นะครับซึ่งเป็นประเด็นที่นะโค้ชยอดเลือกมาพูดเนี่ยเนื่องจากว่าเราอาจจะอยู่ใน เขาเรียกว่าบริบทของสังคมที่มีการ แสดงความรู้สึกเนี่ยด้วยข้อจำกัด มากมายทีเดียวนะครับก็ไม่อาจจะไม่ใช่สังคมไทยอย่างเดียวเนาะแต่ว่ามีบางมุมของโลกเหมือนกันที่เขาแบบไม่ให้คนได้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาแต่ว่าเนื่องจากเราโดยส่วนใหญ่แล้วเท่าที่เจอในชีวิตเนี่ยเราอยู่ในสังคมที่มีกฎระเบียบนะในเรื่องของศาสนาและก็ความเชื่อในเรื่องของคำสอนหรือว่าในเรื่องของ
อืม
ข้อจำกัด แม้แต่จากครอบครัวจากสัญชาติจากในครอบครัวเป็นคนจีนเป็นคนอินเดียเป็นคนอะไรซึ่งมีสิ่งอะไรมากมายที่อาจจะเป็นคนไทยที่เคร่งศาสนาอะไรเหล่านี้นะก็จะมีอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราเนี่ยโดนสอนว่าอย่าแสดงความรู้สึกออกมานะมันจะดูแบบ
อืม
ไม่เรียบร้อยนะดูไม่น่ารักนะหรือไม่ก็แม้แต่คำสอนที่บอกว่าให้เราถ่อมเนื้อถ่อมตัวนะอย่าพูดอะไรตรงๆออกมานะสิ่งเหล่านี้มันทำให้ ภาษาศัพท์ที่เขาเรียกว่า suppress นะเป็นการกดทับ ความรู้สึกที่แท้จริงนะครับของเราขึ้นมานะครับแล้วก็หลายๆครั้งที่นักจิตวิทยาเองเนี่ยก็จะเจอนะคนที่มาปรึกษาเนี่ยจริงๆแล้วปัญหาเขาไม่ได้
อืม
ซับซ้อนหรอกเพียงแต่ว่าเขาไม่รู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรนะครับพอฟังประเด็นนี้ครูโจ้เคยเจอแบบลักษณะนี้ไหมครับที่ว่าแบบไม่สามารถจะบอกรู้ว่าเขารู้สึกอย่างไรแล้วก็สับสน
ใช่เลยค่ะหรือคือตั้งแต่ตอนที่สมัยเรียนใหม่ๆเหมือนกันเนาะเข้ามาเรียนจิตวิทยาเราก็จะถูกถามในคลาสเนาะว่ารู้สึกยังไงซึ่งตอนนั้นก็จะรู้สึกว่ารู้สึกดีค่ะ พออาจารย์จี้ถามว่า รู้สึกดีคือรู้สึกยังไง ก็ ดีค่ะก็ยังรู้สึกว่าเออดีเนาะซึ่งอันเนี้ย ในทางจิตวิทยาเนาะเราถึงขนาดมีการ์ดช่วยนะคะว่ามีความรู้สึกดีใจมีความรู้สึกตื่นเต้นมีความรู้สึกอยากรู้อยากเห็นมีความรู้สึก อะไรต่างๆเนาะที่เป็นหลายอย่างเราจะมีการ์ดมาช่วยเพราะว่าบางทีอ่ะพอเราบอกว่าเรารู้สึกดีพอถามลึกๆเออมันก็ไม่ใช่การที่จะเข้าใจได้ง่ายนะคะว่ารู้สึกดีของเราเนี่ยเรารู้สึกยังไงถึงเรารู้สึกว่าเราดีเนาะ บางครั้งมันก็เลยทำให้เราไม่สามารถคลี่คลายได้เพราะว่าความรู้สึกจะดีหรือไม่ดีเนี่ยเราเองยังไม่เคลียร์เลยแล้วก็เหมือนที่พี่ยอดบอกเนาะบางครั้งมันมีส่วนเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของการเลี้ยงดูที่ส่งผลให้เราเก็บความรู้สึกของเราเอาไว้เนาะไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาทำให้มันยิ่งยากออกไปอีกที่เราจะแค่เข้าใจความรู้สึกตัวเองเนี่ยอย่างยากเลยนะคะก็ทำให้มีโค้ชยอดเนาะแล้วก็ครูโจนะคะที่อยู่ตรงนี้เนาะเพื่อมาช่วยหลายๆท่านนะคะที่ประสบปัญหาเนาะกับความรู้สึก ซึ่งทีนี้ แน่นอนละเราเห็นปัญหาแล้วนะคะทีนี้โค้ชยอดจะแนะนำว่ายังไงคะกับการที่ความรู้สึกนี้มันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะเข้าใจ
ครับ ประเด็นแรกที่โค้ชยอดจะเล่าให้ฟังวันนี้นะคืออย่างน้อยเราเอารู้ความรู้สึกก่อนอาจจะไม่ใช่เทคนิคที่มาใช้กับตัวเองอาจจะใช้กับคนที่เรารักก็ได้นะอย่างคุณพ่อคุณแม่ไปใช้กับลูกๆนะลูกรู้สึกยังไงโอ้โหเด็กอายุ 4-5 ขวบจะมาบอกความรู้สึกอะไรเงี้ยผู้ใหญ่ยังทำไม่ได้เลยเนาะ โค้ชยอดก็จะใช้วิธีที่ว่า วันนี้ รู้สึก คิดถึงสีอะไร นะพอบอกสีปุ๊บเนี่ย น้องๆหรือว่าคนที่เราคุยด้วยเขาจะคิดแล้วโอ๊ยวันนี้หนูสีเหลืองค่ะนะพอเหลืองเราก็เริ่มรู้แล้วว่าเขาไม่ได้มีความทุกข์เนาะแต่ว่าเหลืองก็มีเหลืองเข้มด้วยเนาะแล้วก็เหลืองอ่อน อ้าวเหลืองอะไรล่ะถ้าเหลืองเข้มอาจจะเป็นความสนุกสนานที่แน่นไปด้วยเนื้อหาบริบทเนาะแต่ถ้าเป็นเหลืองอ่อนๆเนี่ยคือเขาแบบโอ้ร่าเริงสดใสมากเลยบางคนมาเป็นบอกสีขาวค่ะแสดงว่าวันนั้นเนี่ยเขาแบบ รู้สึกโล่งๆแล้วก็นิ่งมากแล้วก็ไม่คิดอะไรเยอะเนาะแล้วถ้าบางคนมาถึงบอกสีดำสีเทาเนี่ยเราจะประเมินได้แล้วว่าเขาจะ มีความแบกอะไรมาด้วยแน่ๆเลยนะครับบางทีโค้ชยอดก็จะไม่ใช้เรื่องสีจะเป็นเรื่องดอกไม้วันนี้มาถึงคิดถึงดอกไม้อะไรครับเนาะ บางคนบอกว่าเป็นบอระเพ็ดโอ้โหแสดงว่าเขาต้องเจออะไรขมๆมาแน่ๆเลยนะพอจะเดาได้มีเทคนิคเหล่านี้นะครับที่สามารถจะแบบดึงนะให้เรารู้ความรู้สึกของคนที่เราคุยด้วยนะหรือแม้แต่ตัวเราเองก็เถอะนะลองวันที่เราอึดอัดคับข้องแล้วก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะวันนี้ทำไมมันเกิดอันนี้ขึ้นมาเนี่ยสาเหตุของความอึดอัดของเราเนี่ยมันก็มาจากได้สารพัดเลยเนาะแล้วก็มันก็ไม่มีความจำเป็นที่เราต้องไปรู้หรอกว่าสาเหตุอะไรเพียงแต่ว่าหน้าที่ของคนที่มีสุขภาพจิตดีก็คือจัดการเวลานี้ให้มันออกมาจากวิกฤตนั้นให้ได้เนาะถ้าหากว่าท่านพบว่าตัวเองเป็นสีดำมืดหรือไม่ก็สีน้ำตาลเข้มขึ้นมานะครับสิ่งที่ท่านจะต้องจัดการด่วนเลยก็คือ อะไรก็ตามให้ท่านรู้ก่อนว่าท่านเกิดสิ่งนั้นขึ้นนะมีการตระหนักรู้ในโมเมนต์ในวินาทีที่ท่านเกิดอารมณ์นั้นขึ้นมานะครับอันดับสองคือ ถ้าสีมันรู้สึกว่าทำให้ชีวิตอันสวยงามของเราเนี่ยหายไป1วันและถ้าหากว่าเราไม่เปลี่ยนสีซะ ก็หาวิธีที่จะทำให้ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยดีขึ้นด้วยวิธีต่างๆนะครับอันนี้คือเทคนิคฉับพลันเลยมาเมื่อวาน
อืม
ครั้งที่แล้วครูโจ้ได้เล่าถึงเทคนิคของการที่ทำให้รู้สึกตัวเองมีค่านะวันนี้โค้ชยอก็จะเล่าเทคนิคด่วนๆเลยนะที่ใช้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลยคือการเปลี่ยนสีเปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเราจากที่เป็นลบนะจากที่รู้สึกไม่ดีให้เป็นรู้สึกดีให้ได้ในฉับพลันนะเพื่อว่าเราไม่รู้ว่าอีก5นาทีข้างหน้าอาจจะมีงานสำคัญหรือไม่มีโมเมนต์สำคัญในชีวิตที่เราอาจจะต้องใช้พลังบวกของเราเนี่ยในการเข้าไปเผชิญเนาะถ้าเรามัวแต่ปล่อยให้ตัวเองมีความครึ้มๆดำมืดอยู่เนี่ยโอกาสนั้นอาจจะหลุดลอยไปเนาะอย่าลืมว่าทุกๆนาทีนะมันแบบว้าวมากนะมีค่ามากดังนั้นเราใช้ทุกวินาทีของเราด้วยpositive นะด้วยสีที่เป็น สดใสสร้างสรรค์จะดีกว่าครับครูโจ้ครับ
อืมค่ะเออฟังดูดีมากเลยนะคะว่าหาวิธีที่จะเปลี่ยนในอย่างรวดเร็วนะคะ โค้ชยอดมีวิธีแนะนำไหมคะเช่นอะไรบ้างที่สามารถปรับสีของเราให้
ครับ
ดีขึ้นได้สดใสขึ้นได้
โอเคเอาง่ายที่สุดเลยเนาะเพราะว่าอันเนี้ยคือไม่ได้เอามาจาก ความเชื่อลัทธิศาสนาอะไรทั้งสิ้นเป็นวิทยาศาสตร์มากๆเลยนะก็คือลมหายใจลึกๆเนาะอันนี้ช่วยได้จริงๆเพราะว่า
อืม อืม
ไม่ได้อิงมาจากเรื่องของโอปาฏิหาริย์อะไรมูทั้งสิ้นลมหายใจเนี่ยสามารถจะทำให้คลื่นสมองของเราเนี่ยเนาะจากที่เป็นเบต้านะเป็นคลื่นสมองที่แบบวุ่นวายเลยลงมาเป็นอัลฟาเป็นเทต้าเป็นเดลต้าอะไรซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถจะ calm ตัวเองเนาะ
อืม
ให้เงียบลงมาได้เนาะแล้วก็
อืม อื ม
ลมหายใจช่วยให้ประสาทส่วนที่เรียกว่าพาราซิมพาติกนะเป็นส่วนที่สามารถจะทำให้ประสาทส่วนที่เรียกว่าซิมพาติกคืออัตโนมัติที่มีความหวาดกลัวหรือว่ามีการต่อสู้เพื่อเอาตัวรอดของมนุษย์เนี่ยเงียบลงได้นะครับดังนั้นการหายใจลึกๆเนี่ยคือเทคนิคที่หนึ่งเลยนะครับแล้วก็มีเทคนิคอื่นๆอีกนะเดี๋ยวจะขอแนะนำอีกเทคนิคหนึ่งนั่นก็คือการที่เราอยู่เข้ามาในโลกส่วนตัวตอนเริ่มรายการเราคุยกันไปแล้วว่ามนุษย์เนี่ย
อืม ค่ะ อืม
มหัศจรรย์มากจริงๆเนาะมี
อ่า
สิ่งที่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาให้สิ่งนี้มากับมนุษย์เท่านั้นด้วยคือการที่เข้าไปอยู่ในโลกภายในเราสามารถจะจัดการอะไรในชีวิตได้นะครับลองใช้เทคนิคเขาเรียกว่า
อืม
visualization นะหรือ imagery นะคือเป็น
อืมค่ะ
positive imagery นี่เป็นส่วนหนึ่งของ CBT เนาะคือการที่เอาตัวเองเข้าไปอยู่ในจินตนาการแล้วก็
ค่ะ
คิดอะไรก็ได้ที่มันทำให้เราหลุดออกมาจากกับดักความอึดอัดของเราให้ได้นะครับเราสามารถจะบรรเจิดตัวเองไปในเทพนิยายอะไรได้หมดนะครับใน
อืม
3-5 นาทีที่เราหลับตาเนี่ยออกไปจากโมเมนต์ที่มีความขัดเคืองนั้นออกมา นะ
อืม
ทันทีเลยเพื่อจะได้เผชิญกับ สมมติว่าจะปีสัมภาษณ์ใหญ่หรือว่าจะไปเจอคนสำคัญอะไรเงี้ยเราจะได้เคลียร์ตัวเองให้ทันเนาะก่อนที่จะ
อืม
ขึ้นเวทีประกวดนางงามหรือไม่ไปร้องเพลงอะไรเงี้ยนะเราจะทำให้สีของเราเนี่ยจากที่แบบความกลัวความตื่นเต้นเนี่ยมันทำให้ขมุกขมัวเนี่ยหายไปในทันทีนะครับเข้าไปสู่
อ่า อืม
positive imagery เทคนิคหนึ่งที่จะทำให้จิตใจของเราเนี่ยนะสามารถจะเคลียร์ตัวเองแล้วก็สามารถจะ มีรูปแบบการตอบรับตอบสนองสถานการณ์นั้นๆได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมครับ
อืมค่ะโอ้เป็นสองเทคนิคเหมือนจะง่ายๆเนาะแต่ว่าก็อาจจะ มีการฝึกฝนนะคะที่จะช่วยให้เราสามารถ ดึงสติของเรากลับมาได้นะคะเหมือนที่โค้ชยอดแนะนำมานะคะอันดับแรกนะคะก็คือการอยู่กับลมหายใจเนาะการใช้สติกับลมหายใจซึ่งหลายท่านถ้าไม่คุ้นเคยนะคะไม่เคยทำมาก่อนไม่ต้องกลัวเนาะไม่ใช่เป็นการเข้าลัทธิใดๆนะคะอันนี้คือแค่ฝึกให้เราช่วยตั้งสติเท่านั้นเองนะคะถ้าไม่เคยนะคะลองจับเวลาตัวเองก็ได้สัก1หรือ2นาทีนะคะหายใจเข้าลึก หายใจออกยาว หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวแบบนี้นะคะอันที่หนึ่งเนาะหรืออีกแบบหนึ่งอันนี้ที่เคยทำมานะคะเช่น หายใจเข้านะคะแล้วก็นับ1 2 3 4แล้วก็กลั้นลมหายใจไว้ก่อนนะคะนับ1 2 3 4แล้วก็หายใจออก1 2 3 4อันนี้จะช่วยนะคะเพราะว่าถ้าคนที่ไม่คุ้นเคยกับการนั่งสมาธิหรือการเจริญสตินะคะอาจจะไม่สามารถที่จะมีสติอยู่กับลมหายใจเราได้นะคะอาจจะใช้การนับหรือการท่องแค่ในใจเนาะไม่จำเป็นจะต้องออกเสียงนะคะช่วยได้อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะคะหรือใครที่ถนัดเนาะ จะใช้แอปพลิเคชันมันตอนนี้มีแอปพลิเคชันที่ช่วยเราในการที่จะฝึกสติได้เช่นเดียวกันเนาะแอปพลิเคชันก็จะมีเสียงที่ให้เราฟังหรือถ้าใครลอง search ใน YouTube ก็ได้นะคะก็จะมีช่องที่ เจริญสติพิมพ์คำว่าสติหรือว่าฝึกลมหายใจก็จะมีขึ้นมาเยอะเลยนะคะเลือกอันที่เราชอบที่มีเสียงเพลงที่เราชอบหรือว่าเสียงผู้บรรยายที่ชอบได้นะคะ อันนี้เทคนิคที่1ที่โค้ชยอดแนะนำนะคะส่วนเทคนิคที่2นะคะก็คือการสร้างภาพเชิงบวกกับโลกภายในของเราเองนะคะอันนี้ ถ้าทุก ท่านสนใจนะคะอยากจะไปฝึกเนาะ ครูโจ้อาจจะแนะนำว่าอาจจะเลือกสถานที่หนึ่งที่เราคุ้นเคยและเรารู้สึกมีความสุขสงบนะคะอาจจะเป็นมุมหนึ่งของบ้านเรา หรือว่า สถานที่ที่เราชอบไปเล่นตอนสมัยเด็กที่เรารู้สึกว่ามันเป็นโลกที่สดใสเนาะเหมือนครูโจ้เองตอนสมัยเด็กเนาะเราก็จะมีป่าหิมพานต์ <laughs> ของเราในใจนะคะว่าเป็นป่าหิมพานต์จริงๆคือหลังบ้านของย่านะคะตรงนั้นรู้สึกว่ามันคือป่าหิมพานต์แล้วเวลาที่รู้สึกว่าอยากจะได้ประสบการณ์ดีๆก็จะจินตนาการตัวเองว่าไปอยู่ตรงหลังบ้านย่านะคะจะมีต้นฉำฉาต้นใหญ่อยู่ริมคลองอันนี้เอาภาพของตัวเองให้ฟังนะคะแต่เชื่อว่าทุกท่านเนาะอาจจะมีมุมเล็กๆที่เป็นมุมสงบมุมแห่งความสุขของทุกท่านเนาะค่ะ ลองหลับตาแล้วก็พาตัวเองไปอยู่ที่จุดนั้นนะคะแล้วก็ผ่อนคลายอยู่กับความรู้สึกสุขสงบตรงนั้นนะคะ ก็จะช่วยให้เราสามารถแก้ไขความรู้สึกปั่นป่วนภายในใจอย่างที่โค้ชยอดแนะนำได้นะคะ อันนี้ลองเอาตัวอย่างที่ตัวเองเคยทำมาแนะนำนะคะ
โอเคนะก่อนที่เราจะจบ session นี้เนี่ยผมอยากจะย้ำเลยนะเรื่องของการที่เราตระหนักรู้ใน feeling เนี่ยเป็นทักษะนะครับทักษะก็คือ จากที่เราไม่มีเลยเราสามารถจะเสริมมันขึ้นมาให้เรามีอย่างเชี่ยวชาญได้นะครับทักษะเนี่ยสำคัญเพราะว่าพอเราตระหนักว่าเรารู้สึกอย่างไรแล้วเนี่ยมันจะทำให้ รูปแบบการสื่อสารหรือว่าพฤติกรรมการกระทำของเราเนี่ยจะตอบสนองไปอย่างถูกต้องและเหมาะสม นะครับดังนั้นมันมีผลกับชีวิตเราในทุกๆด้านเลยครับครูโจ้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของความสัมพันธ์เนาะเรื่องของเป้าหมายและความสำเร็จไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยถ้าเรามีการตระหนักรู้นะในความรู้สึกของเราตลอดเวลาแล้วก็มีการทักษะในการจัดการให้ความรู้สึกที่เป็นลบเนี่ยเป็นบวกได้ภายในฉับพลันเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มีสุขภาพจิตที่ดีมากๆเลยแล้วยังเป็นที่พึ่งให้คนรอบข้างด้วยนะครับ วันนี้หวังว่าทุกๆท่านคงจะได้ใช้เทคนิคมากมายเหล่านี้นะครับไปใช้ในชีวิตประจำวันครับคุณโจ
ค่ะขอบคุณโค้ชยอดมากเลยนะคะมีประโยชน์มากเลยนะคะกับหัวข้อวันนี้เนาะการจะตระหนักรู้ความรู้สึกของเรานะคะก็ตอนแรกเราจั่วหัวไว้ว่าเป็นการแสดงความรู้สึกเนาะครั้งนี้ก็เลยเป็นเรื่องของการตระหนักรู้ความรู้สึกก่อนนะคะเดี๋ยวขอยกไว้ครั้งหน้าเนาะที่โค้ชยอดจะมาแชร์เนาะเมื่อเราตระหนักรู้แล้วเราจะแสดงความรู้สึกของเราต่อให้คนอื่นๆได้รับทราบยังไงนะคะขอยกไว้ครั้งหน้านะคะวันนี้
ครับผม
ก็เชื่อว่าทุกท่านนะคะได้ประโยชน์จากการที่เราตระหนักรู้ความรู้สึกของเรายอมรับความรู้สึกที่เป็นสีหม่นๆของเราเนาะแล้วก็ได้เทคนิคดีๆที่จะปรับสีให้เป็นสีสดใสได้นะคะงั้นก็ วันนี้ก็ขอบคุณโค้ชยอดมากนะคะกับเทคนิคดีๆนะคะเรื่องราวที่มีประโยชน์และก็มีทฤษฎี แทรกมาด้วยนะคะมีความเป็นวิทยาศาสตร์เสริมมาให้ด้วยนะคะโอเคแล้วก็ครั้งหน้าเนาะขอ
นิดหน่อย ครับ
ค่อยให้โค้ชยอดมาแชร์นะคะเรื่อง
ครับ
การแสดงความรู้สึกของเรานะคะ
แสดงความรู้สึกช่วยได้ให้ชีวิตมีความสุขได้จริงๆครับแล้วก็พบกันคราวหน้านะครับทุกๆท่านครับ
ค่ะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ